ค่ะท่านผู้ชมมาพบกับโศภิตาไม้มงคลอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้โศภิตาจะพาท่านผู้ชมมาชมไม้ในสวนกันค่ะ ในสวนของโศภิตามีไม้ไม่เยอะนะคะแต่มีอย่างละนิดละหน่อยค่ะ ก็ จะพามาชมไม้บางต้นบางตัวที่โศภิตา ไม่ได้นำไปจัดโปรให้กับ พี่ๆเพื่อนๆ เนื่องจากว่าไม้บางตัวไม้บางชนิดเป็นไม้ที่มีราคาค่อนข้างสูง บางท่านอาจจะ ไม่กล้าที่จะตัดสินใจซื้อไปปลูกเนื่องจากว่า ไม้บางชนิดเป็นไม้ที่ค่อนข้างหายากบางชนิดค่อนข้าง ทำจำนวนได้ยากก็เลยมีราคาค่อนข้างสูงนะคะจะมีไม้ตัวไหนบ้างตามโศภิตาไปชมกันค่ะ ส่วนมากที่โศภิตาจะเก็บก็จะเป็นไม้ด่างอโกด่างนะคะท่านผู้ชมสำหรับอโกด่าง ที่มีราคาตั้งแต่ หลักร้อยถึงหลักพัน หลักร้อยก็อยู่ประมาณ เจ็ดร้อยแปดร้อยขึ้นถึงหลักพันหลายๆพันเลยนะคะ อย่างเช่นน้องสุวรรณภูมิต้นนี้นะคะเป็นไม้ด่างค่ะ นี่ค่ะสำหรับสุวรรณภูมิเขาก็จะมีลักษณะการด่างจะเป็นด่างสีเหลืองนะคะแล้วก็จะมีสีเทาค่ะที่เกิดขึ้นบนใบของเขานะคะแบบนี้ค่ะ เขาจะมีความสวยงาม ราคาของเขาก็ขึ้นอยู่ที่ความด่างด้วยนะคะท่านผู้ชม บางต้นอาจจะด่างไม่สวยด่างน้อยราคาก็จะไม่แรงนะคะเพราะฉะนั้น หากท่านผู้ชมอยากจะเล่นไม้ด่างหรือว่าอโกด่าง ก็ให้มองถึงความสวยลายด่างกระจายด่างทุกใบ ก็จะเป็นไม้ที่มีราคาค่อนข้างสูง อีกหนึ่งอย่างเลยนะคะสำหรับการเลือกไม้ด่างนะคะ สำหรับสุวรรณภูมิมีขายตามท้องตลาดทั่วไปก็เห็นได้อยู่นะคะยังพอเห็นได้อยู่ค่ะ ต้นถัดมาค่ะ ต้นที่สองค่ะสำหรับต้นนี้ เขามีชื่อว่าหยกสยามด่างนะคะสำหรับหยกสยามด่างที่โศภิตาพามาชมค่ะ บางท่านอาจจะเรียกว่าหยกสยามด่างหลังแดงนะคะเนื่องจากว่าหลังใบของเขาค่ะจะเป็นสีออกอ่าน้ำตาลอมชมพูค่ะ สำหรับหยกสยามนะคะความสวยของเขา อ่าก็จะมี เดี๋ยวโศภิตาขออนุญาต หาที่วางก่อนนะคะ ความด่างความสวยของหยกสยาม ก็มีไม่ต่างจากไม้ด่างต้นอื่นๆเลยนะคะ บางต้นอาจจะเขียวเยอะ บางต้นอาจจะขาวเยอะนะคะท่านผู้ชม สำหรับราคาของหยกสยามนะคะ ก็ราคาอยู่ที่ ขนาดไซส์และความสวยเช่นกันนะคะ ถ้าหากไซส์ประมาณนี้นะคะ ตามท้องตลาดก็จะอยู่ที่หลักพันขึ้นนะคะ ท่านผู้ชม ก็หากท่านผู้ชมชอบก็ลองมองหาและเลือกมาปลูกก็โศภิตาก็อยากจะแนะนำให้ท่านผู้ชมมองหา ไม้ที่มีไซส์ขนาดเล็กก็จะได้ราคาที่ค่อนข้างไม่แพงมากนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ พอดีมีสายเข้า มาต่อกันค่ะสำหรับหยกสยามด่างนะคะท่านผู้ชมหยกสยามด่าง ถ้าเป็นไซส์ย่อมลงมาไซส์เล็กนะคะ เราก็จะดูที่ความด่างของเขานะคะ บางต้นอาจจะมีสีเขียวเยอะ บางต้นอาจจะมีด่างขาวเยอะนะคะ หยกสยามข้อดีของเขานะคะ เท่าที่โศภิตาเลี้ยงมานะคะ เขาก็เป็นไม้ที่ใบไม่ค่อยจะช้ำน้ำสักเท่าไหร่นะคะสำหรับหยกสยามนะคะ และนี่ก็เป็นไม้ที่ อีกหนึ่งตัวที่ค่อนข้างหายากนะคะ แต่ก็ยังพอมีค่ะ ลองหามองหามาปลูกกันได้นะคะ ต้นถัดมานะคะ ต้นนี้ค่ะ สำหรับต้นนี้ค่ะ เขามีชื่อว่า แสงพระอาทิตย์นะคะ ต้นนี้จะเป็น ลูกไม้ผสมนะคะ ต้นนี้ค่ะสามารถไปต่อได้มีเกสรและก็ติดเมล็ดเป็นไม้ด่างสำหรับต้นนี้โศภิตาก็ได้รับการแบ่งปันมาจากเพื่อนๆในกลุ่มนะคะ ราคาต้นหนึ่งตอนนั้นได้มาประมาณสี่ใบหนึ่งหลอดนะคะ ก็อยู่ที่ สามพัน บาทนะคะท่านผู้ชม และต้นถัดมาค่ะสำหรับต้นนี้นะคะก็จะเป็น ใบ เป็นไม้ด่างเช่นกันค่ะเป็นอโกด่างนะคะต้นนี้ก็ สามารถ ไปต่อได้ค่ะมีเกสรติดเมล็ดนะคะ ก็จะเป็นไม้ด่างที่มีความสวยงามถ้าหากใบไหนที่เขาด่างกระจายด่างจัดจัดสีเหลืองแบบนี้จะมีความสวยราคาก็อยู่ที่ความด่างและก็ขนาดของเขาเช่นเดียวกันนะคะ หากเป็นไซส์นี้ก็จะอยู่ที่ ประมาณ สองพันห้าร้อย ถึง สามพันห้าร้อย บาทกันเลยนะคะสำหรับอโกด่างที่ไปต่อได้ก็คือสามารถนำไปพัฒนาสายพันธุ์ต่อได้นั่นเองนะคะ ต้นถัดมาค่ะสำหรับต้นนี้ค่ะเขามีชื่อว่าสีสุวรรณนะคะต้นนี้มีความด่างสวยค่ะสีสุวรรณที่เห็นตามท้องตลาดทั่วไปหรือว่าของหลายๆท่านที่มีนะคะก็จะด่างออกขาวเยอะนะคะก็จะมีด่างขาวด่างเขียวนะคะสำหรับต้นนี้ค่ะก็เป็นไม้ที่มีความสวยมากโศภิตาได้ไม้มาตอนนั้น มีพี่ๆในกลุ่มแบ่งให้ในราคาค่อนข้างสูงค่ะเกือบเกือบหมื่นเลยนะคะสำหรับต้นนี้ค่ะเลี้ยงมาจนได้ฟอร์มขนาดนี้และตอนนี้ก็น้องก็ขยับค่าตัว ประมาณ ต้นนี้ก่อนหน้านี้มีคนที่ชื่นชอบก็ขอ กระซิบมาขอแบ่งปันโศภิตาในราคา สามหมื่น บาทแต่โศภิตาก็ไม่อยากจะปล่อยเข้าไปนะคะ เสียดายค่ะหาสวยๆแบบนี้หายากมากเลยนะคะสำหรับไม้ด่างนะคะ หลายๆท่านก็ทักมาถามโศภิตาว่า มีอ่า จ้าจ้าแม่ สำหรับ มีหลายๆท่านก็สอบถามโศภิตามาว่ามีไม้อะไรมั่งนอกจากไม้ตลาดทั่วไปอย่างไม้ตลาดทั่วไปก็จะเป็น ไม้เนื้อเยื่อที่เขาตามท้องตลาดมีทั่วๆไปนะคะก็จะเป็นสุขสมใจปอง แล้วก็อัญมณีสามสีนะคะ ราคาตามท้องตลาดทั่วไปตอนนี้ไม้ราคาเริ่มตั้งแต่หลักสิบถึงหลักร้อยนะคะท่านผู้ชมสำหรับไม้ ที่มีทั่วไปที่โศภิตาได้นำมาแบ่งปันที่มาจัดโปร ส่วนไม้ที่เป็นพ่อแม่ไม้ไม่ว่าจะเป็นไม้ด่างก็จะมีความสวยงามไม่แพ้กันราคาก็ขึ้นอยู่ที่ ขนาดไซส์นะคะท่านผู้ชมโศภิตาก็พาชมไปเรื่อยๆนะคะรวมทั้งพูดคุยทักทายโศภิตามาได้นะคะหากท่านไหนอยากจะได้ไม้ที่โศภิตา ถ่ายลงทำคลิปพาเดินชมหากสะดุดตาอยากจะได้สามารถทักมาได้ที่เบอร์โทรที่โศภิตาปักไว้ให้ที่หน้าจอนะคะ ถ้าว่ามีจำนวนโศภิตาก็จะแบ่งปันให้ได้ค่ะ และนี่ก็จะเป็นมูลไลท์นะคะมูลไลท์สีทองค่ะสำหรับมูลไลท์สีทองโศภิตาก็แบ่งปันอยู่ในราคาไซส์นี้เลยนะคะไซส์ใหญ่ๆ เจ็ดแปดใบหลอดแบบนี้เลยสวยงามมากเลยนะคะ หากต้องการให้โศภิตาส่งทั้งกระถางก็สามารถแจ้งได้นะคะค่าจัดส่งก็จะเป็นอีกราคาหนึ่งนะคะแต่ถ้าว่า ให้ห่อตุ้มก็จะเป็นอีกราคาหนึ่งแต่สำหรับไลฟ์นี้คลิปนี้หากท่านไหนชอบอยากจะได้โศภิตาก็ยังปล่อยอยู่ในราคา หกร้อยห้าสิบบาทรวมส่งนะคะสำหรับมูลไลท์สวยๆแบบนี้นะคะเป็นมูลไลท์สีทองค่ะหรือว่าท่านผู้ชมอยากได้ไซส์ใหญ่ๆแบบนี้พร้อมหน่อนะคะไซส์แม่พันธุ์เลยค่ะมีหน่อแบบนี้นะคะนี่ก็คือหน่อของเขานะคะ โศภิตาก็ยังไม่ได้คัดแยกไปไหนเลยไม่มีเวลาแยกเลยนี่ค่ะหน่อใหญ่มากแล้วนะคะกระถางนี้ไซส์นี้นะคะน้องอยู่ในกระถางอ่าสิบนิ้วนะคะโศภิตาก็แบ่งปันให้ในราคา หนึ่งพันเก้าร้อย บาทรวมส่งนะคะไซส์ใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ อ่าสำหรับท่านที่อยากจะได้ไม้ฟอร์มใหญ่ๆนะคะก็มีหลายๆท่านทักมาว่า อยากได้ไม้ฟอร์มใหญ่ๆอยากเห็นไม้ที่มีราคา แรงๆหน่อยอะไรประมาณนี้ แรงๆนี่ไม่ใช่ว่าโศภิตามาอัพราคานะคะเพราะว่าขนาดไซส์และความสวยของเขาค่ะ แล้วก็จะมีมรดกโลกนะคะมรดกโลกมีพี่ๆหลายท่านทักมาอยากจะได้โศภิตายังไม่มีจำนวนนะคะมรดกโลกอ่าอย่าง กระถางนี้ค่ะ โศภิตาก็ได้มานานแล้วก็เลี้ยงจนน้องออกยอดสวยๆแบบนี้เลยนะคะ มรดกโลกตอนนี้ราคาก็อยู่ที่หลักร้อยนะคะสามใบหลอดก็อยู่ที่ประมาณห้าร้อยบาทนะคะแต่ถ้าว่า โศภิตาทำจำนวนได้แล้วก็จะนำมาแบ่งปันนะคะแต่วันนี้พาชมไม้บางต้นไม้หายากไม้ที่มีราคาค่อนข้างสูงแล้วก็ยังมีไม้แบ่งปันนะคะพี่ๆท่านไหนอยากจะได้ วิดูรี่สวยๆไซส์นี้นะคะโศภิตาก็ยังแบ่งปันอยู่นะคะ ก่อนหน้านี้โศภิตาก็ทำคลิป แบ่งปันต้นไม้ในราคาโปรเดือนหก <coughs> ขออภัยด้วยนะคะ ไม้ในสวนก็ มีไม่เยอะนะคะ อันไหนที่โศภิตาแบ่งปันในราคาเบาๆได้โศภิตาก็จะนำไปจัดโปรแบ่งปันนะคะท่านผู้ชม สำหรับต้นนี้ก็เป็นมหาเศรษฐีแดงๆแบบนี้เลยนะคะ มหาเศรษฐีแดงๆแบบนี้หากท่านไหนชอบสามารถทักโศภิตามาได้นะคะ มีว่างอยู่สองกระถางค่ะ ตอนแรกโศภิตาก็กะว่าจะเก็บน้องไว้ตั้งแม่สักหน่อย แต่น้องเป็นฟอร์มใหญ่สวยมากค่ะ ไซส์นี้โศภิตาแบ่งปันให้ในราคารวมส่งไปเลยค่ะ สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ไซส์ใหญ่ๆ ฟอร์มใหญ่ๆนะคะ ไม้แข็งแรงทุกต้นค่ะ โศภิตาก็จะพาชมไม้เขียวบ้างนะคะสำหรับต้นนี้ค่ะ เป็นไม้เขียวค่ะ มีชื่อว่าเพชรสามสีนะคะ สำหรับท่านไหนยังไม่มีเพชรสามสีสวยๆแบบนี้นะคะ โศภิตาก็มีแบ่งอยู่สองกระถางนะคะ กระถางนี้จะเป็นกระถางใหญ่หน่อยอ่าต้นนี้อาจจะเล็กลงมาหน่อยย่อมมาหน่อยนะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนยังไม่มีอ่า เพชรสามสีกระถางนี้โศภิตาแบ่งปันให้ในราคารวมส่งไปเลยนะคะสองร้อยห้าสิบบาทค่ะสำหรับต้นเล็กนี่รวมส่งให้ในราคาสองร้อยบาทนะคะท่านผู้ชมหากชอบก็ทักมาค่ะโทรมาได้ที่เบอร์โทรที่มีอยู่ที่หน้าจอนะคะ แล้วก็ สำหรับวัสดุปลูกนะคะที่โศภิตาใช้ก็จะเป็นมะพร้าวสับแล้วก็ใบก้ามปูนะคะท่านผู้ชมโศภิตาก็จะเน้นมะพร้าวสับและก็ใบก้ามปูนะคะช่วงนี้ฝนตกบ่อยนะคะฝนตกบ่อยเป็นช่วงหน้าฝน วัสดุปลูกมีความสำคัญกับต้นไม้อย่างมากเลยนะคะท่านผู้ชมหากวัสดุปลูกมีความชื้นมากเกินไปให้สังเกตที่ใบของเขานะคะถ้าใบช้ำน้ำหรือว่าใบมีอาการผิดปกติเราก็ต้องคว่ำกระถางออกดูรากค่ะอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับระบบราก เนื่องจากว่าวัสดุมีความชื้นมากเกินไป ก็ต้องเปลี่ยนให้เขานะคะท่านผู้ชมโศภิตากำลังมองหาว่านี่เลยค่ะ แบบนี้นะคะนี่ใบเริ่มช้ำแบบนี้ค่ะเขาก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับระบบรากนะคะ สำหรับต้นนี้มีความชื้นแน่นอนค่ะ ก็จะถอดออกมา คว่ำมาดูราก ไม้ ช่วงนี้โศภิตาก็จะไม่ค่อยใส่ปุ๋ยสักเท่าไหร่นะคะเนื่องจากว่า หนึ่งความชื้นในดินน้องมีเยอะ ความชื้นไปเจอกับปุ๋ยที่มี ปุ๋ยก็จะเป็นกรดบางตัวบางยี่ห้อจะมีความเค็มจะทำให้ เกิดการช้ำได้ง่ายเกิดการเน่าแล้วก็ใบเสียได้ง่ายเลยนะคะท่านผู้ชม สำหรับวันนี้โศภิตาไม้มงคลก็ได้เข้ามาพูดคุยกับท่านผู้ชม พอสมควรแล้วก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะอยากจะได้ไม้ต้นไหนทักโศภิตามาได้ขอบพระคุณทุกท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้โศภิตาไปก่อนบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ